สวัสดีครับ จริงๆวันนี้นะครับวางแผนว่าจะลงคลิปไวยากรณ์ N5 แต่พอดีนะครับมีคำถามที่น่าสนใจ มีคนที่สงสัยเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะเยอะแน่ๆ และเรื่องนี้นะครับออก N5 บ่อยๆด้วย น่าจะมีคุณครูที่โดนนักเรียนถามเรื่องนี้ ผมก็โดนถามหลายครั้งแล้วคือこれですね。小さい魚กับ小さな魚ปลาที่เล็กปลาที่เล็กเหมือนกัน วิธีใช้ต่างกันยังไงอันนี้คือหนึ่งแล้วก็แบบที่สอง小さな魚มาจากไหนก็จริงด้วย ในข้อสอบ N5 นะครับมักจะอยู่ในการอ่านแต่ในกรณีที่คำศัพท์นี้นะครับอยู่ในเรียงประโยคนักเรียนน่าจะสับสนแน่ๆดังนั้นคนที่สอบ N5 หรือว่าคุณครูที่จะสอนนักเรียนที่อยู่ในระดับ N5 นะครับน่าจะต้องรู้เรื่องนี้ไว้นะครับはい、これですね。กระเป๋าใบใหญ่ก็ภาษาญี่ปุ่นมีวิธีพูดสองแบบคือ大きいかばんและก็大きなかばんこの大きいかばんนี้นะครับก็อยู่ในหนังสือเรียนต่างๆอยู่ใช่ไหมคำคุณศัพท์อีนะครับวางไว้หน้าคำนามนะครับเพื่อที่จะขยายคำนามว่ากระเป๋าที่มีลักษณะแบบไหนกระเป๋าที่มีลักษณะใหญ่กระเป๋าใบใหญ่ใช่ไหมครับ大きいかばんเป็นกระเป๋าใบใหญ่ในภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าจริงๆคนญี่ปุ่นมีคนที่พูดแบบนี้เยอะด้วยโอกินะคาบังในเนื้อเพลงหรือว่าการ์ตูนอนิเมะก็เห็นบ่อยนะครับเห็นคนที่พูดนะครับแบบนี้นะเยอะมากด้วยเพลงชื่อดังเนาะโอกินะโนโปโนฟุรุโดเกก็โอกินะฟุรุโดเกใช่ไหมนาฬิกาใหญ่ๆนะครับโอกินะใช่ไหมไม่ใช่โอกิเนาะและนักเรียนที่เห็นส่วนมากนะครับงงใช่ไหมครับก็โอคีนะครับเป็นคำคุณศัพท์อีเนาะก็ขยายคำนามก็บอกลักษณะของคำนามนั้นแต่ว่ามีวิธีใช้โอกินะคาบังแบบนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้ก็ลงท้ายด้วยอีก็เลยเป็นคำคุณศัพท์อีแล้วก็อันนี้ลงท้ายด้วยนะก็เลยเป็นคำคุณศัพท์นะใช่ไหมแสดงว่าโอคีนะครับมีวิธีใช้โอคีเป็นคำคุณศัพท์อีแล้วก็โอกินะเป็นคำคุณศัพท์นะด้วยหรือเปล่าแสดงว่าโออิชิก็มีโออิชิกับโออิชินะคาราอิเป็นคาราอิกับคารานะด้วยหรอวันนี้นะครับ皆さんจะเข้าใจเรื่องนี้ อันนี้ลงท้ายด้วยอีก็เลยเป็นคำคุณศัพท์อีอันนี้ลงท้ายด้วยนะเป็นคำคุณศัพท์นะหรือเปล่าไม่ใช่โอคีเป็นคำคุณศัพท์อีนะอันนี้ถูกต้องอยู่ในหนังสือเรียนด้วยแต่ว่าโอคีนะที่ลงท้ายด้วยนะแบบนี้นะครับไม่ใช่คำคุณศัพท์นะครับเป็นอะไรเป็น連体詞と言います。เรียกว่า連体詞ครับเนื่องจาก連体詞นะครับในภาษาต่างประเทศต่างๆนะครับอาจจะไม่มีดังนั้นไม่มีคำแปลภาษาไทยตรงๆประมาณว่าคำที่ใช้ขยายคำนามเท่านั้นคือคำขยายครับคำขยายแต่ว่าคำขยายของคำนามเท่านั้นครับให้見てくださいนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับน่าจะเรียนด้วยภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่านักเรียนอาจจะเรียนอย่างนี้ก็คำนามภาษาญี่ปุ่นว่า名詞เนาะคำกริยาเป็น動詞ใช่ไหมครับแล้วก็คำคุณศัพท์อีเนี่ยคำคุณศัพท์คือ形形容詞นะคะจริงๆ形容詞เป็นคำคุณศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นมาสำหรับคนต่างชาติมักจะเรียกว่าคำคุณศัพท์อีนะครับและ形容動詞動詞เป็นคำกริยาใช่ไหม形容動詞เป็นคำกริยาคุณศัพท์นะคะในภาษาญี่ปุ่นมีคำศัพท์แบบนี้นะครับซึ่งสำหรับคนต่างชาตินะครับอาจจะเรียกว่าคำคุณศัพท์นะจริงๆคำคุณศัพท์นะนะครับเป็น形容動詞ですねคำกริยาที่บอกลักษณะต่างๆดังนั้นวิธีผันรูปคำคุณศัพท์อีกับคำคุณศัพท์นะต่างกันมากๆใช่ไหมมันคนละอย่างเลยครับและ副詞นะครับเป็นคำวิเศษบางคนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่าคำคุณศัพท์กับคำวิเศษมันต่างกันยังไงก็คำคุณศัพท์นะครับเป็นคำขยายคำนามนะครับบอกลักษณะของคำนามต่างๆแต่ว่าคำวิเศษนะครับเป็นคำขยายของคำกริยาหรือคำคุณศัพท์มานอกจากนั้นนะครับยังมีอยู่นะครับยังมีคำเชื่อมหรือว่าคำช่วยอะไรนี้นะครับมีอยู่แต่อันนี้คือพื้นฐานเนาะปกติภาษาต่างๆนะครับมีอันนี้แต่ว่านอกจากนั้นภาษาญี่ปุ่นนะครับยังมี連体詞ด้วยครับเป็นคำพิเศษเนาะคือคำที่ใช้ขยายคำนามครับเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าคำคุณศัพท์นะครับเป็นคำขยายคำนามใช่ไหมใช่และ連体詞ก็เป็นคำที่ใช้ขยายคำนามด้วยอ๋อแสดงว่าคำคุณศัพท์กับ連体詞เหมือนกันไม่ใช่หรอはい見てくださいคำคุณศัพท์อีนะครับเป็นคำขยายคำนามใช่ไหมบอกลักษณะของคำนามต่างๆเช่น大きいかばんですอันนี้นะครับแปลว่าเป็นกระเป๋าใบใหญ่ใช่ไหมใบใหญ่นี้นะคะคือคำขยายของกระเป๋านะครับคำขยายของคำนามใช่ไหมขยายคำนามว่ากระเป๋าที่มีลักษณะแบบไหนอย่างเนี้ยแต่นอกจากนั้นนะครับคำคุณศัพท์ยังมีวิธีใช้อีกอันหนึ่งคือภาคแสดงหมายความว่ายกคำนามมาเป็นหัวเรื่อง topic กระเป๋าใบนี้นะพูดถึงกระเป๋าใบนี้นะและบอกลักษณะว่าใหญ่ค่ะพูดแบบนี้ได้ด้วยนะครับคือวิธีใช้คำคุณศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นคำคุณศัพท์อีหรือคำคุณศัพท์นะก็ตามนะครับมีสองอย่างแต่連体詞คำที่ใช้ขยายคำนามเท่านั้นนี้นะครับก็อย่างที่เขียนว่าเท่านั้นเฉพาะขยายคำนามเท่านั้นหมายความว่า大きなかばんですเป็นกระเป๋าใบใหญ่พูดแบบนี้นะคะได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าこのカバンは大きなですนะคะกระเป๋าใบนี้นะใหญ่ค่ะพูดแบบนี้นะครับไม่ได้連体詞ไม่มีวิธีใช้แบบนี้ครับมีแต่ขยายคำนามซึ่งต่างกันกับคำคุณศัพท์เข้าใจไหมครับคือคล้ายกับคำคุณศัพท์แต่ว่าหน้าที่น้อยกว่าคำคุณศัพท์นะครับแค่ขยายคำนามเท่านั้นอันนี้คือ連体詞ですเรื่องนี้นะครับ皆さんก็น่าจะรู้ถามครูก็ครูก็น่าจะอธิบายว่าอย่างนี้นะครับ大きなใช้ได้แค่ขยายคำนามเท่านั้นไม่มีวิธีใช้ภาคแสดงนะถ้า皆さんเป็นคุณครูนะครับอธิบายแค่นี้ก็พอมันไม่ใช่ว่าคำคุณศัพท์นะครับเป็นคำศัพท์แบบนี้ครับแต่อย่างที่เขานะคะสงสัยอยู่คือこれですね大きいかばんですกับ大きなかばんก็ขยายคำนามนะคะก็เหมือนกันไหมก็เหมือนกันครับเป็นกระเป๋าใบใหญ่เหมือนกันแล้วสองอันนี้นะคะมันต่างกันตรงไหนมันใช้อันไหนดีใช้อันไหนก็ได้เลยเหรอแล้วทำไมต้องมีสองอันสุภาพไม่สุภาพคำพูดภาษาเขียนหรือเปล่า สำหรับคุณครูนะครับอธิบายว่าเหมือนกันก็ได้เวลาขยายคำนามนะครับก็โอกิกับโอกินะนะครับความหมายเหมือนกันแต่ว่าคนที่อยากพูดเก่งมากเหมือนเจ้าของภาษานะครับเรื่องนี้ต้องรู้ไว้ครับให้โอคีนามกับโอกินะนามนะครับขยายคำนามเนาะในวิจัยต่างๆหนังสือต่างๆนะครับมักจะเขียนข้อแตกต่างระหว่างโอคีนามกับโอกินะนามนะครับคำนามที่ใช้กับโอกินะนะครับมักจะเป็นคำนามที่เป็นนามธรรม抽象的ですนามธรรม皆さんรู้คำว่านามธรรมไหมครับธรรมเขียนว่าโตโรโรโมหรือเปล่า นามธรรมเขียนอย่างนี้หรือเปล่าจำไม่ได้นามธรรมครับและอันนี้นะครับเป็นรูปธรรมเนาะ皆さんรู้คำว่ารูปธรรมนามธรรมไหมครับมาดูตัวอย่างก็น่าจะรู้เนาะก็อันนี้คือ夢คือความฝันที่ใหญ่มากยิ่งใหญ่อะไรนี้หรือว่า問題คือปัญหาใหญ่ๆนะครับหนังสือบางเล่มเขียนว่าอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่นามธรรมหมายความว่าสิ่งที่แบบมองไม่เห็นครับแต่ว่ากระเป๋าร่างกายบ้านนะครับเป็นสิ่งที่มองเห็นใช่ไหมครับเด้อันนี้คือความฝัน問題ปัญหาหรือว่า影響อิทธิพลต่างๆนี้นะครับมีปัญหาใหญ่ๆนี้นะครับมันสิ่งที่มองไม่เห็นมีวิจัยที่เขียนอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นวิธีคิดง่ายๆนะครับพวกนี้นะครับใช้โอคีนะครับได้ไหมก็ได้แต่ว่าแปลกนิดหนึ่งครับสิ่งที่เป็นนามธรรมสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมักจะใช้โอคินะมากกว่าครับใช้โอคิก็ไม่ใช่ว่าผิดแต่ว่าแปลกนิดหนึ่งส่วนสิ่งที่มองเห็นหรือว่ารูปธรรมสิ่งที่เป็นรูปธรรมเนาะปกติใช้โอคิหรือโอคินะก็ใช้ได้ครับมาイメージคือこんな感じですかね。こんな感じです。อันนี้คือโอคิでโอคินะคือตรงนี้ คือว่าสิ่งที่โอคีใช้ได้นะครับโอกินะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เนาะสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะครับใช้โอกินะดีกว่าโอคีครับกระเป๋าใบใหญ่นะครับโอคีก็ได้โอกินะก็ได้ใช้ได้ทั้งสองนะครับตัวใหญ่นี้ก็โอคีคาราดะหรือโอกินะคาราดะใช้ได้ทั้งสองแต่ว่าสิ่งที่เป็นนามธรรมเนาะสิ่งที่มองไม่เห็นนี้นะครับมักจะใช้โอกินะมากกว่านะครับโอคีมันไม่ค่อยใช้ครับนอกจากนี้ก็ความเสียหายใหญ่ๆとかเช่นแผ่นดินไหวใหญ่ๆนะครับ大きい地震大きな地震大きな地震ธรรมชาติมากกว่าเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างโอกิกับโอกินะครับแต่ตรง N5 N4 นะครับไม่ต้องสนใจขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะพูดเหมือนเจ้าของภาษาก็น่าจะรู้ไว้ดีกว่าครับและสิ่งที่เขาสงสัยก็ですねมาจากไหนทำไมโอกินะชิซานะเท่านั้นนะครับมีแบบนี้โออิชินะไม่มีคาระนะนะไม่มีคาวาอินะก็ไม่มีแค่โอกิกับชิไซเท่านั้นนะครับมีแบบนี้มันเพราะอะไรเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้ละเอียดมากๆขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้นะครับสิ่งที่ผมเคยอ่านภาษาญี่ปุ่นสมัยโบราณนะครับคำว่าใหญ่คือโอคินารินะครับซึ่งเป็น形容動詞のเป็นคำกริยาคุณศัพท์นะครับเหมือนคำคุณศัพท์ณสมัยนี้และส่วนคำว่าเล็กนี้นะครับใช้คำว่าชิซาชินะครับเป็นคำคุณศัพท์เนาะคำคุณศัพท์อีสมัยนี้ครับแต่ประมาณว่าคำว่าโอกินารินี้นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะมักจะใช้กับสิ่งที่เป็นนามธรรมมาเรื่อยๆและกลายเป็น連体詞เป็นคำที่ใช้ขยายคำนามเท่านั้นและก็เปลี่ยนเป็นโอคินะแบบนี้โอคินะมาจากโอคินาริโบราณครับและคำว่าเล็กในโบราณนะคะชิซาชิก็กลายเป็นชิไซเปลี่ยนเป็นชิไซซึ่งเป็นคำคุณศัพท์อีสมัยนี้แต่เนื่องจากโอคินารินะครับอันนี้เคยเป็นคำคุณศัพท์นะครับก็กลายเป็น連体詞ก็แค่ขยายคำนามเท่านั้นใช่ไหมครับดังนั้นใช้เป็นภาคแสดงไม่ได้ทั้งที่ชี้ไซนะครับใช้เป็นภาคแสดงได้คือยกอะไรสักอย่างมาเป็นหัวเรื่อง topic แล้วก็บอกลักษณะนะครับว่ากระเป๋าใบนี้นะครับเล็กค่ะพูดแบบนี้ได้แต่ว่าใหญ่นะครับพูดไม่ได้เพราะว่าโอกินารินะครับกลายเป็น連体詞ไปแล้วเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นนะครับผลิตคำศัพท์ใหม่คือโอกิโอกินะครับซึ่งตรงข้ามกับจีไซครับอันนี้นะครับเป็นคำคุณศัพท์อีเพราะฉะนั้นใช้เป็นภาคแสดงได้ด้วยนะครับโอเคไม่มีปัญหาแล้วและส่วนโอกินะนี้นะครับก็อันนี้ก็มีคู่แล้วโอกินะก็ต้องมีคู่แล้วสิอันนี้เป็นชิซานะแบบนี้ซึ่งอันนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่ามีคำว่าชิซานารินะครับโอกินารินะมีแต่ชิซานารินะไม่มีแต่ว่าก็เหมือนอันนี้นะครับก็มีคู่แล้วอันนี้ก็มีคู่ด้วยนะครับชิซานะพูดแบบนี้ได้ด้วยครับคำว่าใหญ่กับเล็กเท่านั้นนะครับมีแบบนี้ครับแต่ไม่ใช่ว่าแค่นี้皆さん見てくださいはい連体詞นะครับนอกจาก大きなนาม小さなนามนะครับこれですおかしなนามก็มีครับอันนี้โอกาชิขนมไม่ใช่อันนี้คือโอกาชิไม่ปกติผิดปกติแปลกแปลกนะครับก็โอกาชิก็มีแบบนี้ด้วยน่าจะมีคำว่าโอกาชินาริก็กลายเป็นโอกาชินะเฉยๆดังนั้นโอกาชินามกับโอกาชินะนามนะครับความหมายเหมือนกันครับก็เหมือนโอกินามนะครับและいろんなอันนี้มาจากคำว่าいろいろนะครับいろいろหลากหลายใช่ไหมก็แบบนี้いろんなนะครับมีคำว่าแบบนี้ด้วยซึ่งอันนี้นะครับเป็นคำขยายคำนามเท่านั้นใช้เป็นภาคแสดงไม่ได้วิธีคิดนะครับมีหลากหลายค่ะอย่างนี้ใช้ได้แค่いろいろเท่านั้นいろんなですนะไม่ได้ครับいろんなนะครับใช้ได้แค่ขยายคำนามเท่านั้นเพราะว่าเป็น連体詞และ皆さんสังเกตไหมครับこれ皆さん実はตอนพื้นฐานนะคะ皆さんこれเรียนแล้วこのนามそのนามอันนี้ก็เป็น連体詞ครับก็ขยายคำนามเท่านั้นใช่ไหมที่จะใช้ได้และคนที่สอบ N3 นะครับこれเห็นบ่อยใช่ไหมあるนามเช่นあるところเป็นสถานที่แห่งหนึ่งある人เป็นคนคนหนึ่งとかที่ไม่บอกชัดเจนเนาะก็อันนี้あるนี้ก็เป็น連体詞หรือว่า我がคือคนฉันคนตัวเองเนี่ยก็ในเนื้อเพลงหรือว่าอนิเมะมังงะนะครับน่าจะเห็นบ่อยๆ我がนามนะครับเป็นภาษาเกียมากๆあらゆるคือทุกๆอย่างทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะก็ N3 N2 N3 N2 ก็มีด้วยครับ連体詞นี้นะครับเป็นคำขยายคำนามเท่านั้นวิธีใช้นะครับเป็นหน้าที่นะครับมีแค่นี้เท่านั้นเป็นคำแปลกๆซึ่งปกติในภาษาต่างประเทศต่างๆนะครับไม่มี Japanese only มั้งผมไม่ใช่ว่ารู้ทุกๆภาษาในโลกนี้ แต่ว่าเท่าที่ผมรู้นะครับมีแค่ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนั่นแหละงงไหมคะความรู้เฉยๆรู้แล้วมีประโยชน์อะไรก็ไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นแต่ว่าคนที่เป็นครูนะครับนักเรียนต้องถามแน่ๆนะครับแล้วก็ต้องเตรียมคำตอบไว้ว่าอธิบายละเอียดมากแค่ไหนไม่ใช่คำคุณศัพท์หนาๆภาษาญี่ปุ่นนะมีคำศัพท์แบบนี้ด้วยและใช้เป็นภาคแสดงนะไม่ได้แค่นี้พอความหมายเหมือนกันค่ะก็พอแต่ว่ามารู้ไว้ก็ดีครับมีคนที่ถามแบบนี้นะคะเยอะมากผมก็บอกนักเรียนของตัวเองอย่างนี้เสมอคนนี้น่าจะใช้ภาษาญี่ปุ่นอีกนานแน่ๆก็จะอธิบายทั้งหมดเลยก็ได้แต่ว่าคนนี้นะครับแค่สงสัยเฉยๆอาจจะไม่เรียนมหาวิทยาลัยต่ออะไรเนี่ยก็อธิบายแค่ง่ายๆเท่านั้นนะครับวันนี้อธิบายวิธีใช้โอกิกับโอกินะแล้วก็วิธีการใช้นะทางการตรงไหนแล้วก็มาจากคำว่าอะไรนะครับทำไมมีแบบนี้ครับอย่าเกลียดภาษาญี่ปุ่นนะคะเป็นอย่างนี้แค่ความรู้เฉยๆ ครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำถามที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่อธิบายเรื่องนี้ครับถ้ามีข้อสงสัยนะครับก็เขียนตรงคอมเมนต์หน่อยนะคะはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさよなら。